มาเย็บผ่าปลายแขนสูทกันค่ะ เมย์ก็จะรีดตรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆ พับขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสองชิ้นเลย เวลารีดนะ เมย์จะเอาผ้ามารองไว้นะคะเพื่อนๆ ป้องกันขึ้นเงาป้องกันมันไหม้นะคะ รีดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาด้านถูกมาประกบกันแบบนี้ ก็ไปเย็บค่ะ อันนี้เมย์กลิ้งเส้นแล้วก็ขีดเส้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้เห็นเส้นแบบชัดๆนะคะ เย็บมาเลยค่ะ เราจะมาเย็บถึงตำแหน่งที่เราจะผ่านะคะ แล้วก็หยุดแค่นี้ จากนั้นเราก็จะมารีดค่ะ เมย์จะรีดแบบนี้ก่อนหนึ่งครั้ง ก่อนที่เราจะไปรีดแบตะเข็บนะ แล้วก็มารีดแบตะเข็บค่ะ เมย์ใช้หมอนรองรีดอันนี้มาช่วยนะคะ ตัวหมอนรองรีดอ่ะเมย์ทำเองนะ ก็คือใช้เศษผ้าทำค่ะ เวลาที่ตะเข็บมันไม่ได้แบบเป็นเส้นตรงอ่ะเพื่อนๆ เมย์ใช้หมอนตัวนี้ช่วยนะคะ จะทำให้รีดง่ายขึ้นค่ะ อันนี้แล้วก็รีดให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเรามาดูด้านนี้ก่อนค่ะ ชิ้นใหญ่นะเพื่อนๆ ฝั่งที่เป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็รีดค่ะ รีดสำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆ รีดจะทำให้แบบงานสวยแล้วก็เรียบร้อยนะ อันนี้นะเมย์จะมาเย็บนะคะ แต่เมย์จะมาดูตำแหน่งที่เมย์จะเย็บค่ะ เมย์เอาผ้าสีขาวรองจะได้ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆ เมย์คลิปตำแหน่งไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เอาชอล์ก mark ไว้อ๋อจะได้เห็นชัดๆนี่นะ ตำแหน่งที่ชอล์กขีดไว้นะ นี่ดูตำแหน่งที่ชอล์กขีดไว้นะเพื่อนๆ เราเปิดออกมาแบบนี้ ก็จับตำแหน่งที่ชอล์กอะค่ะ เรา mark ไว้เมื่อสักครู่ มาชนกันแบบนี้นะคะ ไม่งงนะ เราก็จะไปเย็บค่ะ เย็บจากมุมมานะเพื่อนๆ ที่เป็นรอยรีดไว้เนาะแบบนี้ค่ะ เมย์ลองพลิกเอาด้านถูกออกมาก่อน ว่ามันได้หน้าตายังไงถูกต้องหรือเปล่า เห็นไหมจะได้เป็นมุมแหลมสวยเลย พอมันได้โอเคแล้วค่ะ แล้วก็พลิกออกมาอีกหนึ่งรอบ ตัดเอาผ้าส่วนเกินออกไปค่ะ แบบนี้นะคะ ไปรีดแบตะเข็บตรงนี้ให้มันเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กลับมุมมาค่ะ เห็นไหมเรียบร้อยสวยงาม ส่วนด้านนี้นะคะ ฝั่งชิ้นเล็กนะเพื่อนๆ เราพลิกกลับแบบนี้ เอาด้านถูกประกบกัน แล้วก็เย็บติดกันนิดนึงค่ะ อันนี้ไม่ต้องเย็บถึงตรงเส้นกลิ้งก็ได้นะเพื่อนๆ เมย์ก็จะแค่เย็บให้มันติดกันก่อน เย็บแค่ปลายแขนเสื้อตรงนี้ก็พอค่ะ พลิกเอาด้านถูกออกมานะคะ ไปรีดให้เรียบร้อย เราก็มารีดรีดรีดเก็บความเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ปลายแขนแล้วก็ผ่าแบบนี้เรียบร้อย ไม่ขอเย็บล็อกตรงนี้ไว้นะคะ ใช้ฝีเข็มห่างค่ะเพื่อนๆเย็บล็อกไว้ แล้วเราก็จะไปเย็บกลับซับในนะคะ อันนี้เรียบร้อยค่ะ